อ่าสวัสดีครับผม พบกับผมครับฟาร์มเจริญทรัพย์ วันนี้พามาดูรถเกี่ยวคูโบต้าครับ DC เจ็ดสิบ G plus ก็ นี่จะออกพรรษาแล้วครับ ก็เลยมาดูรถสักหน่อยครับ หลังจากที่จอดไว้หลายเดือนนะครับ ไม่มีเวลามาสตาร์ทเลยนะครับนี่ วันนี้ว่าจะมาสตาร์ทดูก่อนนะครับ ไม่รู้จะติดหรือเปล่า อ่าสงสัยจะมีหนูเข้าไป ทำรังแล้วมั้งจอดนานเกิน อยากยงอยากใหญ่ เราต้องเอามาเป่าฝุ่น ก่อนนะครับก่อนจะลงงาน ว่าเราล้างไว้แล้ว เป่าฝุ่นทำความสะอาดนิดหน่อยไม่เป็นไร เตรียมลงงานครับเพราะว่าเราชโลมน้ำมันไว้ นี่ก็ยังโอเคอยู่ครับเพราะว่า สนิมไม่กินหรอกครับ ใส่น้ำมันไว้เยอะเลย เดี๋ยวโดนข้าวไปก็จะสะอาดกว่าเดิม อันนี้รถสามปีนะครับผม นี่รถสามปีแล้ว ครับก่อนลงงานก็เปลี่ยนลูกปงลูกปืนก่อนนะครับเดี๋ยวว่าดูว่าจะเปลี่ยนตัวไหนครับ วันนี้ว่าจะมาสตาร์ทดูก่อนนะครับ ว่าสตาร์ทติดไหม ครับรถสามปีแล้วนะครับ ยังใช้ดีนะครับ roller ยังดีครับ ปีนี้คงจะเปลี่ยนสกีนะครับนี่ สกีหมดแล้วนะครับสกีไม่กี่บาทหรอก นี่ ต้องเปลี่ยนแล้วครับ เราเปลี่ยนสัก สองตัว ซ้ายขวา นานๆยังไม่เปลี่ยน อ่ะมาดูครับจะสตาร์ทติดไหม เราเปิดไว้ก่อนนะให้ปั๊มติ๊กมันทำงานอยู่นะครับ สักครู่ครับ เพราะว่าจอดนานครับ ให้ปั๊มติ๊กทำงาน สักนาทีหนึ่ง ค่อยสตาร์ทนะครับ อ่ะสตาร์ทได้เลย โอ้ ยังติดนะครับผม ครบชึ่งเลยครับรถสามปีนะครับ เราจอดไว้หลายเดือนแล้วนี่เพิ่งมาสตาร์ทนะ แต่ว่าแบตนี่สุดยอดนะ แท็กก็ยังใช้ได้นะครับไม่รู้ว่าปีนี้จะ รอดไหมแต่ น่าจะได้ครับเพราะว่าปีนี้ข้าวไม่เยอะนะครับข้าวไม่ค่อยสวย ปีที่แล้วได้เจ็ดร้อยไร่ครับปีนี้ก็คงได้ประมาณสามร้อยไร่ครับเพราะว่า มันแรงนะครับ ปีนี้ก็ส่งงวดงวดสุดท้ายนะครับ ไม่เป็นไรสามร้อยไร่ก็ได้ค่างวดพอดีนะครับ โอ้ ไปหาหนูบ่เฮ้ย สงสัยจะมีหนูข้างในแล้ว สายพานนี้ก็เปลี่ยนแล้วนะครับสายพานตัวเดิน สองเส้นครับ เส้นละพันกว่าบาท เครื่องยังดีนะครับพวกนี้ ยอมรับเลยครับคูโบต้าเครื่องทนมาก ทั้งวันทั้งคืนนะครับยังไม่เป็นไร นี่ก็ไม่ได้แต่งครับเดิมๆไม่ใช่เกลียวดันนะครับเกลียวเดิม อ่าโอเคครับผม อ่าสตาร์ทไว้แค่นี้พอ คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยว จะเอารถไปเช็คเปลี่ยนลูกโป่งลูกปืน เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูใหม่นะครับว่าจะเปลี่ยนอะไรบ้างครับรถสามปีนะครับ ครับสวัสดีครับ